สวัสดีครับ เพื่อนตัวแทนทุกท่าน ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ผมอยากจะมาให้ความรู้เพื่อชักชวน เพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ให้มาอยู่ในวงการธุรกิจประกันภัยรถยนต์ ผมดัดแปลงประกันภัยรถยนต์มาเป็นระบบเครือข่ายหรือเราเรียกว่า เอ็ม จี เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายไปแล้ว อาจจะทำให้ท่านไม่เข้าใจในช่วงไหน ในแผ่น PowerPoint หน้าไหนนะครับนะท่านโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 สี่ เก้า แปด หก หรือออฟฟิศผมนะครับ ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด สาม แปด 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 ต่อ สาม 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 ผมเริ่มนั้นเลยนะครับ ผมมี PowerPoint ชุดนี้ อยู่แปดหน้า เราเรียกว่าแบบย่อผมจะบรรยายแบบย่อซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีแล้วครับแต่จะทำให้ท่านมีความรู้นะจากระบบนะฮะเครือข่าย ทั่วๆไปผมดัดแปลงเป็นระบบ เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม เรียกว่าอะไรฮะนะ Member Get Member ถ้าคุณสนใจ นะ ระบบ เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์ คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ แหล่งที่มาของ แหล่งที่มาของรายได้ การทำธุรกิจคุณจะมีรายได้จากการขายเอง แต่ก่อนที่คุณจะขายเองคุณต้องรู้สินรู้ตัวสินค้าคุณต้องเข้าอบรมนะคุณสามารถที่จะศึกษาความรู้จากผมไม่ว่าเป็นเป็นประกันประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือพรบสามารถเรียนรู้จากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะ เพราะนั้นผมจะมีโพสต์ไว้ อยู่ใน อยู่ในเว็บของศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อาชีพนี้ขั้นตอนแรกพอคุณศึกษาแล้วคุณก็ขายเองนะครับ ข้อหนึ่งจากการขายเอง หน้าที่คือคุณจะต้องศึกษาข้อมูลประกันภัยรถยนต์เริ่มไปบอกต่อบอกคนที่มีรถ ถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าคุณซื้อประกันผ่านคุณนะที่มีเบี้ยถูกกว่าและดีกว่า บริการเยี่ยมผมเชื่อกันเป็นลูกค้าคุณแน่ เพราะนั้น ทำไมคุณต้องขายเองอ่ะ เพราะในการขายจะทำให้คุณมีความรู้ จะทำให้คุณสามารถที่จะปิดการขายแล้วมาสอนรุ่นต่อๆไป เพราะฉะนั้นคุณฝึกไป นะฮะติดขัดอะไรโทรหาผมนะครับนะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้มากสุดคือนะ การแนะนำสมาชิก คนที่มีรถ ธรรมชาติจะบอกเขาว่าเขาต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าณวันนี้คุณไปคุยกับคนที่มีรถ คุณชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากคุณถ้าคุณสมัครก่อนนะคุณต้องสมัครก่อน พอคุณสมัครสมัยเป็นสมาชิกศรีกรุงแล้วคุณไปแนะนำคนอื่นสิครับ หลักง่ายๆเลยถ้าคุณได้ศึกษาโครงสร้างนี้คุณไปทำให้คนที่มีรถ ประหยัดค่าใช้จ่ายสิครับเช่น เขาที่เอ่อเขามีรถ อยู่หนึ่งคัน จ่ายเบี้ยประกันภัยปีละสองหมื่น ถ้ามาเป็นสมาชิกผ่านคุณ จะถูกกว่าอย่างน้อยๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะถูกกว่า สองพันสี่ร้อย เขาเคยจ่ายคนอื่น สองหมื่น มาเจอคุณนะ จ่ายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณคิดว่าเขาไม่อยากเป็นสมาชิกคุณหรอ เพราะฉะนั้น ข้อคือ ข้อสองคุณแนะนำนะเขามาเป็นสมาชิกคุณ เขาจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตเลย ตรงจุดนี้เป็นจุดใหญ่เลยนะในธุรกิจนี้ นะ คุณแนะนำ ทุกคนมาเป็นสมาชิกติดตัวคุณสักร้อยคนสองร้อยคนพันคน ถ้าเกิดคุณแนะนำสมาชิกติดตัวคุณมีสักร้อยคนผมเชื่อแน่ว่าคุณมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนนึงสี่ห้าหมื่นบาท การที่คุณแนะนำคนติดตัวคุณนะครับนะ คนทุกคนในเมื่อเขารู้ประโยชน์แล้ว เขาเป็นลูกทีมผ่านคุณนะเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เขาซื้อของถูกเขาบอกต่อ เขาจะบอกญาติเขาพี่น้องเขาเพื่อนฝูงของเขาบอกให้เป็นสมาชิกต่อจากคุณ การบอกต่อเขาก็ได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณ แต่ นะคุณจะได้อีกตัวหนึ่งซึ่งจะโตมากคือค่าสายงาน เขาจะบอกต่อต่อต่อก็คือค่าสายงานคุณ คุณแนะนำนายกมาเป็นลูกทีมคุณ เราเรียกว่าค่าสายงานโดยตรง จะมีหลานทีมเหลนทีมต่อไปเยอะๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่ติดตัวต่อคุณคุณได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะได้ค่าสายงานอีกสูงสุดประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราดูค่าสายงานนะครับอ่ะ แหล่งที่มาของรายได้นะครับ รายได้จากการขายเอง ปัจจุบันนี้ผมส่งงานอยู่สามสิบสองบริษัท แต่ละบริษัทมีค่าคอมมิชชั่นต่างกัน ผมยกตัวอย่างบริษัทแรกนะครับเป็นวิยะนะ คอมมิชชั่นประเภทหนึ่งหรือประเภทสอง เราจ่ายขั้นพื้นฐานณปัจจุบันนี้นะครับ ในอัตราที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับลูกค้าเคยจ่ายเบี้ย สองหมื่น มาเป็นสมาชิกผมแล้วผมให้ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับลูกค้าจ่ายเบี้ยถูกกว่า สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมเขาจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เพราะฉะนั้นเขาเคยจ่าย สองหมื่น อ่ะมาเจอคุณจ่ายเหลือ หมื่นเจ็ดพันหกร้อย เขาไม่เอาเหรอผมเชื่อแน่เขาต้องเป็นสมาชิกผมแน่นอน พอเป็นสมาชิกผมแล้วเขาบอกต่อ บอกต่อไม่อยากจบเลยนะครับเพราะฉะนั้น สูตรมันมีอยู่ว่าถ้าคุณแนะนำติดตัวหนึ่งร้อยคน ทุกคนรู้หน้าที่บอกต่อบอกต่อหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนจะมีเบี้ยเดือนละประมาณอ่านะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านเบี้ยนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้าน เอาแค่คอมมิชชั่นอย่าไปคิดว่า หกเปอร์เซ็นต์ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ คุณก็มีรายได้เดือน สี่ห้า แสนแล้วครับ โครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำ อ่ะสมมติณวันนี้คุณมาเป็นสมาชิกผม คุณก็มาสมัครวันแรกคุณได้ระดับขั้นต่ำสุดคือคุณอยู่ระดับหก ระดับหกผมถือว่าต่ำที่สุดนะสูงสุดคือระดับหนึ่งระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก คุณสมัครสมาชิกวันวันนี้คุณได้อยู่ระดับหกนะครับ คุณเห็นว่าโครงสร้างตัวนี้ดีคุณเคยจ่ายเบี้ยคน สองหมื่น แล้วพอมาเป็นสมาชิกผมคุณจ่ายเหลือ หมื่นเจ็ดพันหกร้อย คุณถูกกว่า สองพันสี่ร้อย คุณก็แนะนำคนอื่นต่อสิครับคุณก็แนะนำระดับหกเท่าคุณเนี่ยสามคน คุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตของคนสามคนนี้ ที่คุณแนะนำติดตัว เราเรียกค่าแนะนำนะครับนะเพราะฉะนั้น สามคนนี้เป็นคนที่คุณแนะนำติดตัวมาเลย สามคนนี้จะขายหรือจะซื้อนะ เขาต้องจ่ายคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตอ่ะหกท่านนี้ เห็นว่า อยากจะมีรายได้ด้วยเขาก็แนะนำเหมือนกันแหละแนะนำเหมือนคุณเลยแนะนำหกมาสามท่าน แน่นอนเขาว่าเหมือนคุณเนี่ยเขาได้ค่าแนะนำคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณหกคนนี้แนะนำติดตัว ส่วนคุณนะครับ ไม่ได้แนะนำติดตัว คุณก็ไม่ได้สามคนนี้ คุณจะได้คนนี้อย่างเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดคนนี้ขาย แล้วคนนี้ไม่ขายเนี่ยบังเอิญเป็นเป็นหกคนนี้หรือหกคนนี้หกคนนี้ขายแน่นอนคุณไม่ได้ครับคนที่ได้คือหกคนนี้ เพราะสูตรของผมก็คือใครแนะนำติดตัวจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคนนั้นเลย นะ คุณห้าล่ะ คุณห้ามาจากไหนล่ะก็อาจจะมาจากคนนี้ก็ได้ หกคนนี้ นะครับหรือหกคนนี้ก็ได้ เอาหกคนนี้แล้วกันหกคนนี้ขาย นะฮะมีเบี้ยแสนห้าภายในสามเดือนก็จะปรับเป็นแบบห้า พอปรับเป็นแบบห้าปุ๊บนี่แหละนะนะ ก็ถือว่า คุณแนะนำมา คุณก็ยังได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะหรือเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นแบบสี่คุณก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างสายงานเป็นแบบห้าหรือแบบสี่คุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิต เพราะฉะนั้น คุณห้า จะต้องมีบัตรในหน้าหรือมีเบี้ยภายในสามเดือนให้ได้แสนห้า คุณสี่ ตำแหน่งสูงขึ้น ก็เป็นคนที่คุณแนะนำติดติดตัวนั่นแหละนะเพราะคุณสี่ขายนะครับคุณก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเพราะรูปนี้เป็นโครงสร้างที่คุณแนะนำติดตัวครับอ่ะ คุณห้าท่านนี้ นะ ก็แนะนำหกสามคน นะครับ หกแต่ละคนถ้าเกิดขายเมื่อไหร่นะ คุณห้าได้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณสี่ก็เช่นเดียวกันคุณสี่แนะนำห้าสองสองรายแนะนำหกสองรายก็เหมือนกันนะได้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือโครงสร้างของการจ่ายแค่แนะนำติดตัว เห็นไหมทุกคนติดตัวได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยเห็นไหม ด้วยจากคุณแนะนำสามคนแนะนำห้าคน นะติดติดตัวคุณคุณได้แค่แนะนำคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลย คุณหกท่านนี้แนะนำสามคน นะคุณไม่ได้แต่คนนี้อันจะได้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณห้าแนะนำสามคนคุณก็ไม่ได้นะคุณห้าได้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณสี่นะแนะนำสี่คนนะ คุณก็ไม่ได้ เพราะคุณสี่ได้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กัน นะเพราะฉะนั้น คุณคือคุณคุณคุณคือคุณหกคุณแนะนำนะ คนคนนี้แนะนำคนนี้แค่นั้นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นการแนะนำติดตัวนะเป็นสูตรตายตัวเลยได้แค่แนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคนคนนั้นเลยครับอ่ะดูอีกรูปหนึ่งโครงสร้างการ จากการ ขยายค่าสายงาน โครงสร้างการจ่ายค่าสายงาน นะเพราะฉะนั้นการจ่ายค่าสายงานเนี่ยมีอยู่หกระดับ ระดับหกนะครับ ไม่สามารถจ่ายได้ ก็คือคุณซื้อแล้วลดนะ คุณได้ส่วนลดตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นหกกับหกไม่สามารถจ่ายค่าสายงานได้ คุณต้องมีเบี้ยแสนห้าหรือมีบัตรในหน้าคุณขึ้นเป็นระดับห้าเลย พอระดับห้าเนี่ยนะค่าตำแหน่งหรือค่าสายงานเนี่ยนะคุณได้ สามเปอร์เซ็นต์ คุณนะคุณมีเบี้ยสามแสนนะภายในสามเดือนคุณได้ค่าตำแหน่ง สี่เปอร์เซ็นต์ มีเบี้ย เก้าแสนภายในสามเดือนคุณได้ค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีเบี้ย สองล้านเจ็ดภายในสามเดือนนะคุณได้ค่าตำแหน่ง ห้าจุดห้า และสูงสุด นะสองล้านต่อเดือนหกล้านต่อสามเดือนคุณได้ระดับหกนะคุณได้ หกเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะดูรูปนี้นะครับ คุณคือคุณหก นะ คุณแนะนำหกเข้ามานะ สามคน เพราะนั้นหกต่อหกตำแหน่งเท่ากันนะไม่ได้ค่าตำแหน่ง ค่าตำแหน่งคือศูนย์ นะครับอ่ะ คุณห้านะ คุณแนะนำห้าเข้ามาเพราะห้ามีบัตรในหน้าหรือห้าอาจจะขายได้แสนห้าภายในสามเดือนก็ขึ้นเป็นขึ้นเป็นระดับห้าก็เช่นเดียวกัน คุณห้าเป็นคนที่แนะนำเขาแซงคุณแล้ว คุณก็ไม่ได้ค่านะแนะนำคุณสี่เหมือนกันนะ เขาแซงคุณแล้ว คุณก็ไม่ได้ค่าแนะนำเหมือนกัน อ่าคุณโทษโทษคุณไม่ได้ค่าตำแหน่ง คุณยังได้ค่าแนะนำ นะเพราะฉะนั้นสี่หรือห้าเป็นคนที่ติดตัวคุณคุณได้เฉพาะ ค่าแนะนำไม่ได้ค่าตำแหน่งเพราะฉะนั้นเห็นไหม ถ้าคุณขึ้นระดับหกถือว่าคุณอยู่ระดับล่างสุดแล้ว นะ ระดับไหนจะขายคุณก็ไม่ได้เลย ดูรูปนี้นะครับ ถ้าคุณมียอดแสนห้าภายในสามเดือนหรือคุณส่งบัตรในหน้าได้คุณจะขึ้นเป็นระดับห้า ระดับห้าเนี่ยนะครับอ่ะคุณก็อาจแนะนำหกสามคน หกสามคนเนี่ยจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าตำแหน่งคนละ สามเปอร์เซ็นต์ คุณห้านะซึ่งคุณเป็นคนแนะนำมานะเขาจะเหมือนคุณก็คือ มีบัตรในหน้าหรือขายได้ยอดแสนห้าภายในสามเดือนเขาขึ้นแบบห้า ตำแหน่งห้าต่อห้าตรงตรงกันเท่ากันนะ ค่าตำแหน่งคุณไม่ได้ครับ ต่อมานะครับ หกท่านนี้สร้างหกสามคน นะ ค่าตำแหน่งเขาไม่ได้เลยทั้งสามคน เพราะนั้น ก็เลยต้องยกประโยชน์ให้กับคุณนะหกคนนี้นะก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย นะหกสามคนนี้ จะซื้อหรือจะขายนะต้องจ่ายคุณห้าก็คือตัวคุณเองแหละ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเรียกว่าลูกทีมอ่ะโทษทีอันนี้เราเรียกว่าหลานทีมหรือเหลนทีม อย่างนี้เราเรียกว่าลูกทีม เพราะฉะนั้นลูกทีมของคุณอยู่ระดับหกสร้างหลานทีมระดับหกด้วยกันก็ไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไป ทั้งสามคนจะไปขึ้นกับคุณเลยต้องจ่ายคุณ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูต่อ ถ้าเกิดคุณขึ้นระดับสี่ล่ะ นะ ระดับสี่เนี่ยตัวคุณขายหรือทั้งองค์กรเนี่ยคุณจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะแต่ถ้าองค์กรที่ใต้ล่างคุณจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นเหลนก็แล้วแต่ถ้าขายให้ได้สามแสนภายในสามเดือนคุณจะขึ้นระดับสี่ ถ้าสมมติคุณขึ้นระดับสี่แล้วครับนะครับคุณก็มีหกมีหกติดตัวอยู่สามคนสมมตินะนะ คุณก็ได้หก คนละสี่เปอร์เซ็นต์ คุณได้ห้า ระดับห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะถือว่าระดับสี่ระดับห้าต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หกคนนี้สร้างหกสามคน อ่าก็คือลูกเอ่อก็คือหลานทีม คนนี้คือลูกคนนี้คือหลาน เพราะฉะนั้นลูก กับหลาน ตำแหน่งเท่ากันลูกก็ไม่ได้ นะครับลูกก็ไม่ได้ นะลูกไม่ได้เลยได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์หมดเลย ลูกก็ต้องแยกออกไป หลานก็ไปขึ้นตรงกับอ่ะกับแม่ทีมเลย ทั้งหมดก็จ่ายให้กับแม่ทีม สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนระดับห้าเนี่ยใช่ไหม เขามีหลานทีมอยู่สามคน หลานทีมนะต้องจ่ายให้กับนะ คุณห้า สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณห้ารวมทั้งหกทั้งหมดที่อยู่ในกรอบนี้นะ ต้องจ่ายคุณสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะทั้งทีมนะต่างกันอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างตามแบบตามแผน เอ็ม จี เอ็ม ระดับชั้นตำแหน่ง เกณฑ์การปรับตำแหน่ง ยอดเฉลี่ยสามเดือน ยอดส่วนตัวบวกด้วยยอดทีมงาน รายได้จากการขายเอง รายได้จากการขยายทีมงานนับจากลูกทีมระดับหก ขึ้นไป คุณมาสมัครวันแรกคุณได้เป็นแบบหกเราเรียกว่าเป็น member เป็นสมาชิกเราไม่บังคับยอด เราให้ส่วนลดคุณนะแต่ละบริษัทไม่เท่ากันสิบสามบ้างสิบสี่บ้างยกตัวอย่างสักสิบสองแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณขายเองคุณได้ส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณแนะนำติดตัวมาล่ะคุณแนะนำคนอื่นมาเป็นสมาชิกผ่านคุณคุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตของคนที่แนะนำนะเฉพาะชั้นลูกนะครับ ชั้นลูกนะครับ คุณขายให้คุณขายเองนะขายไปให้ได้เบี้ยประกันไปแสนห้าภายในสามเดือน ทางบริษัทก็ให้ค่าตำแหน่งคุณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกทั้งค่าแนะนำอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น การขึ้นแบบห้า มีทางลัดอีกวิธีนึงคือคุณไปสอบบัตรนายหน้าได้เลย ถ้าคุณสอบบัตรนายหน้าได้ปุ๊บเนี่ยเราจะปล่อยคุณเป็นแบบห้า เพราะถ้าคุณขึ้นได้แบบห้าปุ๊บเนี่ยนะ คุณจะมีลูกทีมที่เป็นแบบหกกี่คนก็ได้ คุณจะขายเองก็ได้ให้ได้สามแสนภายในสามเดือน หรือคุณไม่ขายเลยลูกทีมใต้ใต้ล่างขายนะให้ได้สามแสนภายในสามเดือนก็จะปรับให้คุณเป็นระดับสี่นะผู้จัดการขยายงาน พอคุณระดับสี่ปุ๊บเนี่ยนะนะ คุณกินนะลูกทีมนะที่เป็นระดับหกทั้งหมดนะลูกทีมหรือหลานทีมหรือเหลนทีมก็แล้วแต่ที่เป็นระดับหกทั้งหมดคุณกินนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำอีกหนึ่งด้วยเป็นห้าละ คุณอยู่ระดับสี่ คุณจะขายคนเดียวก็ได้หรือคุณไม่ขายเลยสักบาทหนึ่งแต่ใต้ล่างระดับห้าหรือระดับหกขายให้ได้เก้าแสนภายในสามเดือน ก็จะปรับระดับให้คุณเป็น ระดับห้าค่าตำแหน่งห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นระดับสามคือผู้อำนวยการบริหาร คุณกินค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ บวกค่าแนะนำอีกหนึ่งเป็นเป็นหก เพราะฉะนั้นคุณขายให้ได้เก้าแสนภายในสามเดือน หรือคุณอาจจะไม่ขายเลยใต้ล่างคุณขายนะภายในสามเดือนก็จะดันคุณขึ้นระดับระดับสาม ระดับสองนี่ครับ คุณจะขายคนเดียวให้ได้สองล้านเจ็ดต่อภายในสามเดือนหรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งก็แล้วแต่นะ ใต้ล่างขายลงไปใต้ล่างขายให้ได้สองล้านเจ็ดภายในสามเดือนก็ปรับให้คุณเป็นระดับสองผู้อำนวยการอาวุโส คุณก็ได้ค่าตำแหน่ง ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกทีมคุณอยู่ระดับหก คุณกิน ห้าจุดห้า เลย นะพร้อมทั้งค่าแนะนำด้วยแต่ถ้าหลานทีมหรือเหลนทีมที่เป็นระดับหกคุณกิน ห้าจุดห้า เช่นเดียวกัน คุณจะขายคนเดียวก็ได้ ให้ได้หกล้านภายในสามเดือนหรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างทั้งองค์กรคุณจะมีกี่ร้อยกี่พันคนถ้าเกิดมียอดภายในสามเดือนเดือนสองล้านสามเดือนหกล้านเราจะปรับให้คุณเป็นระดับหนึ่งนะรองกรรมการฝ่ายบริหาร คุณจะได้ค่าตำแหน่ง หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลูกทีมคุณได้คะแนนในหนึ่งเป็นเจ็ด ถ้าเป็นหลานหรือเหลนหรือโหลนอ่าอ่าหลานเหลนโหลนทีมคุณได้คะแนนหกเปอร์เซ็นต์ การปรับระดับแต่ละครั้ง เราไม่เหมือนที่อื่น คุณขึ้นมาระดับสมมติว่าคุณขึ้นระดับสาม ด้วยเบี้ยเก้าแสนภายในสาม สามเดือน เดือนต่อไปคุณอาจจะทำไม่ได้ ถึงแสนเลย เราไม่ลดตำแหน่งคุณนี่คือข้อดีของเราเพราะฉะนั้นคุณขึ้นถึงจุดไหน นะเดือนไหนทำไม่ได้เราไม่ลดตำแหน่งคุณ เรามีแต่ปรับให้คุณขึ้นนะไม่มีลดตำแหน่งคุณเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ด้วยว่านะคุณอยู่ในธุรกิจนี้คุณไม่มีโอกาสลดตำแหน่งตัวเองได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นรายได้คุณจะได้มากขึ้นมากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นโครงสร้างตัวนี้ออกมาผมบรรยายอยู่ในนะ นะอยู่ใน PowerPoint นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนสามารถจะไปดูในเว็บไซต์ผมได้เลยอ่ะผมมีนะผมมีเอา มีเว็บหนึ่งอ่ะ ผมมีสูตรแห่งความสำเร็จ นะครับนะ สูตรแห่งความความสำเร็จของเอ่อของผมเนี่ยนะไม่ยากเลยครับ นะ เราเรียกว่าสูตรนะ สี่ สิบหก สิบมาจากไหนล่ะครับนะ อันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับอ่ะ จะทำให้คุณนะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับ ขอให้ขายประกันภัยเดือนละสี่ฉบับ มีเบี้ยสัก สามพันห้าร้อย ง่ายๆเลย สี่ฉบับต่อเดือนเดือนละสามพันห้าร้อยคุณทำทุกๆเดือนเดือนละสี่ฉบับนะมีเบี้ยแค่ สามพันห้าร้อย นะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณอาจจะเจอหนึ่งคันเบี้ย สองหมื่น ก็ได้เจอหนึ่งคันเบี้ยเป็นแสนก็ได้เอาคิดว่าสี่ฉบับอย่างน้อยต้องได้ สามพันห้าร้อย ไอ้สามพันห้าร้อยเนี่ยเรื่องหมูแหละ เพราะฉะนั้นคุณไปคุยกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดประกันเมื่อไหร่จดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละสี่ฉบับเบี้ย สามพันห้าร้อย แล้วก็สร้างนะ ลูกทีมติดตัวคุณแนะนำลูกทีมติดตัวคุณสิบกว่าคน นะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้แล้วเขาสมัครสิบกว่าคนเพราะสูตรมันจะตายตัวเลยสิบกว่าคนเนี่ยนะนะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคนอยู่ในอาชีพนี้ หนึ่งจุดหก คน หนึ่งจุดหก นะ เพราะเดือนแรกนะคุณขายสี่ นะเบี้ย สามพันห้าร้อย เดือนที่สองคุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละ หนึ่งจุดหก คนก็คือคนหนึ่งขายสี่ฉบับนะนะแล้วก็เบี้ย สามพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีก หนึ่งจุดหก คนละ อ่ะ นะ ขายเองสี่ฉบับ สามพันห้าร้อย ครับ สร้างทีมงานนะครับสิบหก สิบหกคน แล้วสูตรออกมาเป็นนะ หนึ่งจุดหก พอเดือนที่เดือนที่สอง คุณมีคนที่ทำงานจริงๆจังๆ สามจุดสอง คนละรวมทั้งคุณด้วย ทำงี้ไปทุกๆเดือนนะครับนะ เพราะมันจะทวีคูณมันจะทวีคูณไปทุกคนก็จะแนะนำต่อนะนะสี่ สิบหก สิบ เพราะถ้าเกิดทำสูตรนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะนะ เรารับรองคุณได้เลยว่าสี่ สิบหก สิบเนี่ยจะทำให้คุณนะ มีรายได้เดือนละแสนห้า แสนหนึ่งบาทต่อเดือนในปีถัดไป ลองดูดีไหมครับอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้แล้วเสียหายอะไรเสียเวลาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตรสี่ สิบหก สิบนะครับ ลองดูได้ผลแน่ แล้วมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน นะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะฉะนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจาก PowerPoint คุณจะมาก๊อป PowerPoint ชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะนะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมที่มือถือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 สี่ เก้า แปด หก ขอบคุณครับ